สวัสดีครับ ผมสมิธจาก Hioki ประเทศไทยนะครับ ผมเป็น วิศวกรดูแลพวกอุปกรณ์การวัดนะครับ วันนี้จะมาขอแนะนำตัว clamp meter นะครับ รุ่น CM3289 เนาะรุ่นนี้จะเป็น AC clamp meter นะครับ จะเห็นว่ามีอุปกรณ์มาให้ก็คือมีตัว โพวัด voltage นะครับ แล้วก็ตัว instruction manual เนาะซึ่งในนี้จะมี หลายภาษานะครับ รวมไปถึงภาษาไทยก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ ฟังก์ชันของ clamp meter รุ่นนี้นะครับ สามารถวัดแอมป์ได้สูงสุดถึง 1,000 แอมป์นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถต่อ flexible เพิ่มเติมได้นะครับทำให้สามารถวัดแอมป์ได้สูงสุดถึง 4,200 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันเพิ่มเติมอื่นจากตัวนี้กันดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับฟังก์ชันวันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยกันที่ตัว clamp meter เนาะ ก็อย่างที่เราเห็นตรงนี้นะครับ จะมีได้หลายโหมดด้วยกัน เนาะ โหมดแรกคือโหมดการหา การวัดแอมป์นะครับ วิธีการใช้คือเลือกไปที่โหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็ เราสามารถคลิกไปที่ตัวสายไฟได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้เราต้องการจะวัดสายไฟตรงนี้เนาะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากที่เห็นปาก ตรงนี้นะครับ เป็นปากดีไซน์ใหม่ของ Hioki นะครับทำให้สามารถเข้าถึงหน้างานที่ค่อนข้างแคบได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตรงสายโผล่ที่เป็นอย่างนี้ ก็ยังสามารถเข้าไปหน้างานได้นะครับ นอกจากตรงนี้นะครับสามารถต่อ option เพิ่มเติมได้เนาะ ถ้ามี option ตัว flexible นะครับ สามารถต่อได้ที่ตรงด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดมาเป็น flexible clamp ตรงนี้นะครับ ก็สามารถวัดแอมป์ได้สูงสุดถึง 4,200 แอมป์นะครับ โหมดต่อมาเป็นโหมดของวัด voltage นะครับ ก็คือบิดไปที่โหมดอีกโหมดหนึ่ง นะครับ วิธีใช้งานก็คือเราต้องต่อโพตัวนี้เข้าไปที่ด้านล่างนี้นะครับ เราก็เพียงเสียบไปตามล็อกของตัว clamp ได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับก็จะสามารถวัด voltage ได้ตามปกตินะครับ วิธีการวัดก็คือใช้ ปลายโผนะครับ ทั้งดำและแดงไปจิ้มที่โลหะที่เราต้องการจะวัดนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้เราวัดเป็นโหมด voltage ที่เป็น AC เนาะ ต่อมาเป็นโหมดที่เป็น voltage ที่เป็น DC นะครับ แล้วก็ขยับมาอีกโหมดหนึ่งตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมเราก็ต้องใช้สายวัด voltage เหมือนเดิมนะครับ วิธีการวัดก็คือจิ้มไปที่สายขั้วบวกขั้วลบเนาะดำกับแดงเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถวัดเป็น voltage ที่เป็น DC ได้นะครับ โหมดสุดท้ายนะครับเป็นโหมดที่วัด resistance นะครับ สามารถวัดค่า R ตัว resistance ได้ตามปกตินะครับ วิธีการวัดก็คือเหมือนกันใช้ตัว ด้านดำกับแดงนะครับจิ้มไปที่ตัว resistance ตัวนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะเข้าโหมดสู่การวัด continuity นะครับ ให้เรากดปุ่มตรงนี้1ครั้งนะครับ เพื่อจะเข้าโหมดสู่ continuity นะครับ โหมด Continuity เปรียบเสมือนเป็นการหาว่าสายไหน อย่างเช่น ปลายทางต้นทางเราไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับ เราสามารถใช้โหมดนี้ได้นะครับในการเช็คนะครับวิธีการเช็คก็คือใช้โผบดำไปที่ฝั่งต้นทางเนาะแล้วใช้โผบแดงไปที่ฝั่งปลายทางนะครับ ถ้าเป็นสายเดียวกันมันก็จะร้องบีบขึ้นมานะครับ นี่เป็นตัวอย่างของฟังก์ชันของตัว clamp CM3289 นะครับ